วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2558 เวลา 5 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 674 เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน นายธีรกุลนิยม เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง นายกวนมู่ อดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นางสาวกุลทินีอักษรวงศ์ อัครราชทูตที่ปรึกษา พันเอกนพดลกุลจันยาวิวัฒน์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกไทยประจำกรุงปักกิ่ง นาวาอากาศเอกไพศาลชโนภาส ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือไทยประจำกรุงปักกิ่ง นาวาอากาศเอกสุระชัยโย ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศประจำกรุงปักกิ่ง พันเอกเอื้อชาติหนุนภักดี รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกไทยประจำกรุงปักกิ่ง และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมไชน่าเวิลด์ที่ประทับ เวลา 10:15 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปบ้านพักของนางสูเชี่ยว นักเขียนเรื่องอาหารการกินที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมมากที่สุดในเวลานี้ นางซูเชี่ยวเป็นชาวเซี่ยงไฮ้ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2523 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยฟู่ต้าน นครเซี่ยงไฮ้ ปริญญาโทด้านประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยวาเซดะประเทศญี่ปุ่น บทประพันธ์ของนางซูเชี่ยวมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกิน วัฒนธรรมที่เกี่ยวแก่อาหาร มีผลงานเรื่องสั้น นิยายและคอลัมน์ และออกวารสารวัฒนธรรมอาหารราย2 เดือน นางซูเชี่ยวเคยได้รับรางวัลบุคคลแห่งนวัตกรรมประจำปี 2556 จากเว็บไซต์ภาษาจีนของหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสนทนากับนางซูเชี่ยวด้วยเรื่องวรรณกรรมและวัฒนธรรมด้านอาหารการกินของจีนและไทย ทรงสนทนาเรื่องการแปลเรื่องตำนานกับข้าวคู่ ซึ่งชูเชี่ยวเขียนเรื่องนี้เป็นนวนิยายเกี่ยวแก่หญิงสองคนมีสามีคนเดียวกัน การดำเนินเรื่องใช้เรื่องการทำอาหารของหญิงทั้งสองคนเป็นแก่นเรื่อง แสดงให้เห็นวิธีการทำอาหาร การรับประทานที่ต่างกัน อาหารแต่ละชนิดมีคุณสมบัติต่างกัน มีผลต่อร่างกายต่างกัน อาหารสองอย่างเมื่อรับประทานด้วยกันจะเกิดเป็นพิษ เป็นอันตรายต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังได้สนทนากันเรื่องวัฒนธรรมอาหารการกินของจีนกับไทย เรื่องอาหารไทยในประเทศจีน วัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินถือเป็นรากฐานของวัฒนธรรมทั้งปวงของมนุษยชาติ และเป็นวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุด ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ นางซูเชี่ยวและครอบครัวได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเค้กเนื่องในวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2558 เวลา 11:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง พระราชทานพระราชวโรกาสให้อดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย และพระอาจารย์ที่เคยถวายพระอักษรภาษาจีนเฝ้าทูลละอองพระบาท มีพระราชปฏิสันถานอย่างใกล้ชิด ได้พระราชทานของที่ระลึก และพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันด้วยเป็นที่ซาบซึ้งและประทับใจแก่บรรดาอดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย และพระอาจารย์เหล่านั้นเป็นอย่างยิ่ง พระอาจารย์จีนผู้เคยถวายพระอักษรได้รวบรวมกันเขียนความประทับใจเรื่องการถวายพระอักษรเป็นเล่ม ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา การพระราชทานเลี้ยงพระราชทานนี้เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนคราใดจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้ได้เฝ้าและพระราชทานเลี้ยงพระอาจารย์ทุกครั้งมิได้ขาด ข้อนี้เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีอันเป็นคุณความดีที่ควรใส่ใจนำมาปฏิบัติของนักเรียนและนักศึกษาโดยทั่วไป การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงพบนักเขียนผู้สามารถและเป็นที่นิยมนี้ทำให้ได้ความรู้ความคิดเห็นที่เป็นแนวนิยมของชาวจีนในปัจจุบันและยังทำให้เข้าถึงจิตใจและความคิดของชาวจีน ความสัมพันธ์ที่หยั่งรากลงบนพื้นฐานทางวัฒนธรรมจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกว่าความสัมพันธ์อันเป็นเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ในอีกแง่ ความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมนี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ด้านอื่นเป็นไปอย่างแน่นแฟ้นราบรื่นอีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน